ก็ฝากติดตามช่องกระท่อมชมจันทร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกก็ มา เพื่อที่จะ มาพูดถึงสิ่งที่ให้กำลังใจกันนะคะ เพราะว่า เมื่อวานนี้เราก็รู้นะคะที่บ้านกกอกนั้นก็มี สิ่งดีๆก็คือ ต่างคนต่างเข้าใจกันแล้ว มีการปรับความเข้าใจกันแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็มีเรื่องราวมากมายมาป้าเปียกมาเพื่อให้กำลังใจครอบครัวลุงพลป้าแตนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็เห็น ป้าแตนพูดบางอย่างก็รู้สึกว่าเขาเหนื่อยมากนะคะ ก็อยากจะมาให้กำลังใจว่า ขอให้ป้าแตนสู้นะคะ ที่สำคัญนะคะ สิ่งแวดล้อม ที่อยู่ แวดล้อมไม่ว่าจะเป็น พี่น้องผองเพื่อน ลูกหลานยูทูบเบอร์นะคะ ตอนนี้ก็กลับมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วนะคะ แต่ว่า มันก็ยังมีความลำบากใจ บางอย่างไม่ใช่ลำบากใจนะคะโทษทีมันก็ยังมีความ เหน็ดเหนื่อยอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าเหตุการณ์ต่างๆมันผ่านพ้นไป แต่กว่าที่จะผ่านพ้นไปได้ก็ทำให้เหนื่อย มากอยู่นะคะป้าแตนพูดคำหนึ่งป้าเปียกก็ รู้สึกเห็นใจ แล้วก็ เข้าใจนะคะป้าเปียกเข้าใจในความรู้สึกป้าแตนแล้วก็ความเหน็ดเหนื่อยทางร่างกายที่ต้องเผชิญที่ต้องเดินทางที่ต้องอะไร มากมายนะคะ ก็ลุงพลป้าแตนก็เป็นเพียงคน ธรรมดาเหมือนเราท่านๆนะคะ เป็นปุถุชนคนธรรมดา ที่ร้องไห้แล้วก็เจ็บเป็นนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีจิตใจแข็งแกร่งยังไง แต่ว่าบางที ร่างกายต้องทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยนี่มันก็เหนื่อยนะคะ มันก็ ลำบาก มีสิ่งหนึ่ง ก็จริงด้วยนะคะที่ป้าแตนบอกว่า ถ้าสมมติว่ามีเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ ที่เกิดขึ้นกับ พี่น้องผองเพื่อน ไม่ใช่ทุกเรื่องที่ จะถึงลุงพลด้วยนะคะ ไม่ใช่ทุกเรื่องที่จะให้ลุงพล ต้องรับรู้รับแก้ไข ถึงแม้ว่าลุงพลจะเป็นคนที่มีจิตใจดีขนาดไหน แต่ลุงพลก็ต้องได้รับการพักผ่อนด้วยเหมือนกันนะคะ ยังไงก็ป้าเปียกมาเพื่อที่จะ ให้กำลังใจป้าแตนนะคะ ให้กำลังใจลุงพลนะคะสำหรับคลิปนี้ ไม่รู้ว่าป้าแตนลุงพลจะมีโอกาสผ่านมาเจอคลิปนี้หรือไม่ก็ตาม แต่ป้าเปียกก็มาแสดงความหวังดี แสดงความเห็นใจเข้าใจนะคะว่า ป้าแตนกับลุงพลต้องได้พักผ่อนบ้างนะคะ ต้องได้พักผ่อนบ้าง แล้วก็เรื่องราวต่างๆ ก็ขอให้ทุกคนมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความเป็นรักกันแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาต่างๆนะคะ ก็ดีมากเลย ไม่รู้สิป้าเปียกเห็นป้าแตนพูดเมื่อคืนนี้ดูเขาเหนื่อยมากนะคะ เขาเหนื่อยมาก ก็ขอเป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้สำหรับลุงพลป้าแตนนะคะ แล้วก็มีในคลิปนั้นเหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าป้าแตนจะบอกถึงความเหน็ดเหนื่อยทั้งร่างกายบางทีก็เหนื่อยใจนะคะกับเรื่องราวต่างๆ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าประทับใจมากก็คือพอป้าแตนหันกลับไปพูดกับลูกนะคะ น้องน้ำมนต์นะคะ รู้สึกว่าป้าแตนก็มีพลังขึ้นมาทันทีเลย พลังของความเป็นแม่นะคะ ด้วยความห่วงใย ก็ถามไถ่ถามข่าวคราว ลูกทานอาหารหรือยังทำนู่นนี่นี่หรือยัง ด้วยความห่วงใยถึงแม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยยังไง ก็ทำหน้าที่แม่ไม่เคยบกพร่องนะคะ ก็คือยังรักห่วงใยแล้วก็ดูแลลูก น้องน้ำมนต์ก็น่ารักมากนะคะ ก็คุณแม่ถามอะไรก็ตอบ เป็นคนที่พูดจาฉะฉานฉลาดมากเลยนะคะป้าเปียกก็ว่ากำลังใจที่ยิ่งใหญ่ของป้าแตนก็คือครอบครัว น้องน้ำมนต์นะคะ น้องโอมนะคะ แล้วก็มิตรภาพเขาเรียกว่าอะไรอะมิตรสัมพันธ์ที่ดีงามกับพี่น้องเพื่อนบ้านเรายูทูบเบอร์นะคะ ที่ได้อยู่ตรงนั้นให้กำลังใจกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันกกอกก็จะมีภาพที่สวยงามเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้ป้าเปียกก็ฝากไว้สั้นๆเพียงเท่านี้ก็คือมาให้กำลังใจลุงพลป้าแตนครอบครัว แล้วก็พี่น้องเรายูทูบเบอร์นะคะ สวัสดีค่ะ